สวัสดีค่ะ พบกับสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวแรกวันนี้ไปชมความตั้งใจให้ผู้มาฉีดวัคซีนได้ผ่อนคลาย แต่ไม่มีใครสนใจนี่สิเกิดอะไรขึ้นไปชมกันค่ะ ไปที่จุดฉีดวัคซีนหน้าเทศบาลเมืองอุทัยธานีค่ะ ก็มีผู้สูงอายุที่ถึงคิวเข้ารับการฉีดวัคซีนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่เขามีดนตรีมาเล่นให้ฟัง เขาบอกว่านักดนตรีของเรานี้นะคะ ตั้งใจเล่นมากๆ แต่สวคนฟังนี่สิคะโอ้ยคุณตาคุณยายอาจจะไม่อินกับเพลงที่เล่น
เนื้อเพลงบางทีไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นักหนาแต่ก็ฟัง
ครับอืมครับ
ทำนองอะไรไป นะ
เสียอย่างเดียวนะฟังทำนองอย่างเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ นักดนตรีของเราตั้งใจมาเล่นถึงคนกลับบ้านเหลือแต่เก้าอี้นักดนตรีของเราก็พร้อมเล่นนะคะ
ทุกท่านนะครับที่มาฉีดวัคซีนวันนี้เนี่ยมารับชมรับฟังผมเนี่ยฮะก็ จะได้อยู่กับผมนะครับ
แหมเก้าอี้นั่งฟังกันเงียบกริบเลยนะจ๊ะ